วันที่ เก้า กรกฎาคมมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญจากทั่วทุกมุมโลกดังนี้ หนึ่ง เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีดัชนีราคาผู้ผลิตแบบรายปีประจำเดือนกรกฎาคมจากสำนักงานสถิติแห่งชาติประเทศจีนคาดการณ์ว่าจะคงที่ที่ลบ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สอง เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีดัชนีราคาผู้ผลิตแบบรายปีประจำเดือนกรกฎาคมจากสำนักงานสถิติแห่งชาติประเทศจีนคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้นจากลบ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ เป็นลบ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ สาม เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสินค้าคงคลังขายขั้นสุดท้ายแบบรายเดือนประจำเดือนกรกฎาคมจากสำนักงานสำมะโนประชากรสหรัฐคาดการณ์ว่าจะคงที่ที่ลบ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อไปเป็นข่าวโฆษณา bitazza ไทยแลนด์พร้อม support คุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ว่าคุณกำลังเจอปัญหาเรื่องการซื้อขาย รู้สึกกังวลเรื่องความปลอดภัยของสินทรัพย์ หรือมีคำถามเรื่องการยืนยันตัวตน เค วาย ซี ทีมงานลูกค้าสัมพันธ์ของ bitazza ไทยแลนด์พร้อมดูแลและอยู่ข้างๆคุณเสมอ สามารถติดต่อเราผ่านช่องทางหลักได้ที่แอป bitazza ไทยแลนด์ ในโหมดช่วยเหลือ เพื่อพูดคุยกับทีมงานได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้ววันนี้ โดยทั้งหมดนี้คือข่าวสารและตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญที่จะมีการประกาศขึ้น ซึ่งจะส่งผลต่อตลาดค่าเงินและตลาดสินทรัพย์เสี่ยง นักลงทุนควรติดตามข่าวสารเพื่อประเมินสถานการณ์อย่างใกล้ชิด